และคนสุดท้ายน้องเอิร์ธจะมาร้องเพลงสากลให้เราได้ฟังกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกิจจากการนุสรณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลง Walking in a Winter Wonderland ครับ Sleigh bells ring, are listening in the lane, snow is glistening, a beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. In the middle we can build a snowman and pretend that he's a circus clown. We have lots of fun with Mister Snowman until other kids knock him down. Later on we conspire as we dream by the fire to fresh and fed the plans that we made, walking in a winter wonderland, walking in a winter wonderland.
ได้เวลาแสดงความสามารถโชว์เพื่อนๆชาวแก๊งกันแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนมีความสามารถเด็ดๆ ไม่ว่าจะเป็นร้อง เล่น เต้น พูด หรือการแสดงเจ๋งๆ ที่คิดว่าเพื่อนๆดูแล้วต้องประทับใจ ส่งประวัติพร้อมรายละเอียดโชว์พิเศษของเพื่อนๆมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรื่องเด็กๆ สอง ความสามารถของใครประทับใจทีมงานก็จะได้มาโชว์เพื่อนๆชาวแก๊งดูกันครับ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะมาแสดงความสามารถพิเศษกันในช่วงเก่งยกแก๊งกำลังสองนะครับก็ติดตามข่าวสารได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรื่องเด็กๆ สอง วันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับโอมและสองคู่ซีสุดปวดได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าในรายการเรื่องเด็กๆสนุกยกกำลังสองทุกวันพุธสี่โมงครึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย